จากกรณีที่มีน้องหนูวัยเก้าขวบนะคะที่จังหวัดยะลาค่ะบอกว่าไปเดินเล่นออกกำลังกายพร้อมกับครอบครัวแล้วก็ปรากฏว่าโดนสุนัขนะคะเป็นสุนัขจรจัดเนี่ยไล่ขย่ำจนเป็นเหตุให้ได้รับบาดเจ็บพอสมควรค่ะเรื่องนี้ทางด้านนายกเทศมนตรีเมืองยะลาก็ได้สั่งนะคะให้มีการแก้ปัญหาเรื่องนี้โดยการไล่จับแล้วก็เตรียมประกาศห้ามประชาชนนำอาหารมาเลี้ยงสุนัขจรจัดด้วยเรื่องนี้เป็นอย่างไรไปติดตามชมกันค่ะ หลังจากมีการส่งต่อคลิปในไลน์กลุ่มต่างๆของจังหวัดยะลานะคะซึ่งเป็นคลิปวิดีโอที่ชายคนหนึ่งค่ะได้บันทึกเหตุการณ์ภายหลังจากเกิดเหตุสุนัขจรจัดจำนวนมากค่ะรุมกัดเด็กหญิงวัยเก้าขวบจนได้รับบาดเจ็บโดยเหตุการณ์ดังกล่าวนะคะเกิดขึ้นเมื่อเวลา หกนาฬิกาสี่สิบห้านาทีของวันที่สี่พฤศจิกายนที่ผ่านมาซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดที่บริเวณภายในศูนย์เยาวชนเทศบาลนครยะลาค่ะก็ที่แห่งนี้ก็เป็นสถานที่ออกกำลังกายกลางแจ้งหลังเกิดเหตุได้มีเจ้าหน้าที่ของหน่วยกู้ภัยเนี่ยเข้ามารับตัวเด็กหญิงที่ได้รับบาดเจ็บเพื่อที่จะไปรักษาตัวต่อที่โรงพยาบาลยะลาค่ะ
หลังจากทราบเหตุนายพงศักดิ์ยิ่งชนเจริญนายกเทศมนตรีนครยะลาก็สั่งการให้เจ้าหน้าที่นะครับเข้าไปจับบรรดาสุนัขจรจัดที่อยู่ภายในพื้นที่ศูนย์เยาวชนทันทีแต่เป็นไปด้วยความยากลำบากเนื่องจากพื้นที่ค่อนข้างกว้างขวางนะครับโดยทางเจ้าหน้าที่ใช้ปืนลูกดอกยิงเพื่อให้สุนัขสลบแต่ก็ยิงไม่ถูกจึงต้องใช้วิธีการผสมยานอนหลับในอาหารให้สุนัขเหล่านั้นกินก่อนที่จะสามารถนำสุนัขจรจัดทั้งหมดออกนอกพื้นที่ศูนย์เยาวชนได้สำเร็จนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ได้มอบหมายให้นายอนุชิตกาญจนะ นุชิตนะครับรองนายกเทศมนตรีพร้อมด้วยทีมสมาชิกสภาเทศบาลนครยะลานะครับเดินทางไปเยี่ยมอาการบาดเจ็บและให้กำลังใจกับครอบครัวขณะที่มีพี่น้องประชาชนหลายรายที่อาศัยอยู่ในเขตเทศบาลนครยะลาก็ร้องทุกข์มาว่า หลังจากมีกลุ่มคนไปให้อาหารสุนัขจรจัดภายในบริเวณสวนขวัญเมืองยะลาตามเวลาทุกวันนะครับก็ทำให้มีจำนวนสุนัขจรจัดมากขึ้นทุกวัน
ค่ะ
ทำให้พี่น้องประชาชนชาวยะลาไม่กล้าไปปั่นจักรยานหรือวิ่งออกกำลังกายเพราะอาจจะเกิดอันตรายต่อชีวิตครับ
ใช่ค่ะโดยนายกเทศมนตรีนครยะลานะคะได้กล่าวว่าปัญหาสุนัขจรจัดในพื้นที่นั้นมีมานานแล้วทางเทศบาลก็ดำเนินการจับเพื่อที่จะนำไปเลี้ยงในพื้นที่ที่ได้จัดเตรียมเอาไว้แต่ปัญหาที่พบก็คือประชาชนนำอาหารมาเลี้ยงสุนัขเหล่านี้เป็นประจำทุกวันค่ะและทำให้สุนัขนี้ขยายพันธุ์เพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนเป็นปัญหาอย่างต่อเนื่องตลอดมานะคะและที่ผ่านมาก็ได้ออกระเบียบห้ามประชาชนให้อาหารสุนัขจรจัดในพื้นที่สาธารณะหากใครฝ่าฝืนจะมีโทษปรับ สองพัน บาทแต่ก็ไม่เป็นผลนะคะเพราะว่าก็มีคนใจบุญใจดีแหละพอเห็นสุนัขจรจัดเนี่ยก็ก็คิดว่าต้องช่วยเหลือเขาก็เมตตาธรรมว่างั้นเถอะ
ครับ
อืม